นมแม่มีทั้งสารอาหารที่เป็นประโยชน์ สารต้านอนุมูลอิสระ และเสริมสร้างพัฒนาการทางสมอง ระบบประสาท และการมองเห็นของทารก สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงหทัยพรตั้งวิจิตรสกุล เป็นกุมารแพทย์พัฒนาการและพฤติกรรมเด็กค่ะ วันนี้จะมาแนะนำอาหารตามวัยสำหรับเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก เดือนค่ะ องค์การอนามัยโลกแนะนำให้ทานนมแม่อย่างเดียว ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ หก เดือน หลังจากนั้นให้ควบคู่กับอาหารตามวัยที่เหมาะสม ไปจนถึงอายุ สอง ปีหรือมากกว่านั้นค่ะ นมแม่มีทั้งสารอาหารที่เป็นประโยชน์ สารต้านอนุมูลอิสระ และเสริมสร้างพัฒนาการทางสมอง ระบบประสาท และการมองเห็นของทารก นอกจากนั้นยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เปรียบเสมือนวัคซีนหยดแรก ที่ทำให้สามารถป้องกันโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคติดเชื้อในทางเดินอาหาร และโรคติดเชื้อทางเดินหายใจค่ะ ไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์สำหรับลูกเท่านั้น สำหรับคุณแม่ที่ให้นมบุตรก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ โดยที่คุณแม่ที่ให้นมบุตรจะทำให้มดลูกกลับเข้าอู่ได้เร็วขึ้น หรือสามารถฟื้นตัวของมดลูกได้เร็วขึ้น ลดโอกาสเกิดมะเร็งเต้านม และลดไขมันสะสมที่สะสมไว้ในช่วงตั้งครรภ์ ทำให้น้ำหนักกลับมาปกติได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ นอกจากทางด้านสุขภาพร่างกายแล้ว การให้นมบุตรยังเสริมสร้างสายใยสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูก ช่วยลดภาวะซึมเศร้าหลังคลอด และการเสริมสร้างสายใยรักของแม่ลูกนั้น จะทำให้ส่งผลกลับไปยังการพัฒนาการของลูก ทำให้ลูกมีพัฒนาการทั้งทางสมองและทางอารมณ์อย่างเหมาะสมค่ะ เห็นประโยชน์จากนมแม่อย่างนี้แล้ว ดังนั้นเรามาให้นมแม่กันตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก เดือนกันนะคะ